เออแต่คันนั้นมัน อ๋อว่าอยากคันกันเลย อยากเอามือสุกใส่เอา
มือซุบอยู่ใส่รถที
อันนี้คือกลไก
เออ
ในการควบคุมระบบไฟกระพริบนะครับ แบบ handmade ทำแบบง่ายๆแต่บ้านแต่บ้านครับ
แบบ โบราณโบราณ
โบราณ ประมาณจักยุคใดนี่เก้าศูนย์มันนะ
ไฟฟ้าเข้าบ้านใหม่ๆ
เออ ไฟฟ้าก็บ้านใหม่ๆครับ
คุณภาพวัดต้องคำ
นี่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เมื่อสากกว่าหมู่ครับนี่
โอ้ท่านเบิดเลยนั่นเนี่ย
เรา
เราท่านเบิดก็เลยเมื่อบ่ได้
มีหลายกลุ่มครับ
อุ้ยนี่คือตัดยาวเว้ย
กลุ่มที่อยากนำ
มันขาดได้อ่อน
ไก่ก็มีอยากนำงัวนำควายก็มีเมื่อก่อนแล้ว
เนี่ยเส้นเดียวนึงหนึ่งนะ
กลุ่มนี้อยากนำเหล้าบ่ทันเบิดครับ
ก็เลยต้องได้อยู่
เอ่อ สร้างเรามีหลายอาชีพครับ รวมช่างอยู่ในนี้เบิด
อื่นผมก็รับงานอีกมือ กรุงเทพ
ครับงานกรุงเทพครับโซเฟอร์รถครับ นักเดินทาง
จิตอาสา
คือว่าหนึ่งนี่มันเร็วสิครับ
ซอยกัน
เออนี่
หนึ่งมันเร็ว
ในห่วง เทศกาลออกพรรษานี่ต้องวางภารกิจเจ้าของไว้
เออมันก็เลยเป็น
เอาใจมาใส่กันครับ ร่วมพ้นที่วัดร่องคำครับ เฮ็ดถนัดอันนี้ก็เฮ็ดอันนั้นครับ แผนก
แพง
ครัวแผนกซอยก็ซอยอย่างเดียวครับ
อยากกินก็กิน
แผนกกินแผนกเมาก็ตามหน้าที่เมา
ตามถนัด
ตามนั้น
ขอจออีกแล้วครับเอาไว้
นะครับ ตอนนี้กำลังเร่งงานนะครับ วัดร่องคำครับเชิญเที่ยวงานนะครับเชิญเที่ยวงานครับวันที่สิบแปดตุลาคมที่ฮอดนี่ครับ ยาวกันตั้งแต่ยามมื้อเช้าครับตักบาตรเทโบครับ ตักบาตรเทโบโรหณะ พระพุทธเจ้าร้อย แปดร้อยเก้ารูปครับปีนี้ หลังจากตักบาตรแล้วก็
ซอยหวยนะขันยาก
เป็น
ตรงไหนคันไหน
มีกีฬา นะครับหลังจากต่อเนื่องเลยครับกีฬาเสงกอง เซปักตะกร้อ
เช็คจะหน่อยนี่เด้อ
วอลเลย์บอลเปตอง
สมบัติ
มี
โอเคโอเคโอเค
สอยดาวชิงโชคการกุศล
ว่าจะซักแฟนหมดไปตัดคลิปเลย
บรรยากาศการทำงาน สองทุ่มแล้วครับยังบ่ทันได้กลับบ้านครับกลุ่มนี้ มีสองกรณีครับเราบ่เบิดครับเมียออก
บ่โทรนำ
ไม่บ่บ่โทรตามครับ
เอาแม่เลยน็อตมา นี่มากก็ได้นี่หูเขานี่ หูเขาต้องใส่น็อตนี่
เบิ่งการทำงานครับ กลไกแบบ อันนี้อยู่นำเรือนมีเก็บมาใส่ผสมผสานครับ
นี่นี่นี่เอาตัวนี้ ตัวมีทองแดงเออ อืม โอ้เป็น
หัวเพิ่นน่ะมัก
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจังเช็คเดี๋ยวไฟปล่อยไปเราจังไปเช็คปลายสาย
จุดเดียวน่ะ
ครับ
มีจุดเดียว เอาขึ้นสูงมัน